สวัสดีครับ วันนี้เรามี มีดพับ Kershaw ครับ Kershaw ครับ Kershaw ครับโอ้โหยี่ห้อนี้มาหลายโมเดลเหลือเกิน แล้วก็โมเดลสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับก็ถูกใจครับ Kershaw วัสดุดีด้วยราคาก็เยี่ยมด้วยนะครับ คือ Shopee Lazada นะ ผมมาจาก Shopee Lazada นะ ประมาณนั้นไปตามหากันดูนะครับ ใคร เอามาทำรีวิวให้ดูเผื่อใครสนใจอยากซื้ออะไรก็เข้ามาดูก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไปประกอบการพิจารณานะฮะซื้อแต่ละตัวว่าเหมาะไม่เหมาะไงเนาะตัวนี้นะครับวัสดุครับพลาสติกครับพลาสติกแข็งๆนะฮะแล้วก็ตัว texture มันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มันก็จะหลุด ได้ค่อนข้างจะลื่นอ่ะบอกเลยค่อนข้างจะลื่น แต่ถามว่าด้ามเป็นยังไงก็จับก็พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่เนาะแต่มันก็ลื่นอ่ะนะแล้วก็ ตัวล็อกเข็มขัดแข็งแรงครับ แล้วก็สามารถกลับฝั่งได้ซ้ายขวานะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ใช้งานหรือความถนัดมือซ้ายมือขวาเหน็บซ้ายเหน็บขวานะครับ นะฮะ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูตัวการเปิดนะครับ เปิดนะเปิดพร้อมกันนะมีดใหม่นะยังไม่ได้ลองเปิดเลยครับโอ้ใช้ได้เลยครับเยี่ยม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 นะครับเปิดง่ายครับ แล้วก็ลื่นดีครับ เปิดง่ายลื่นดีฮะ อ่ะลองดูอีกทีครับฮะเปิดอีกทีครับแฮปอ่าใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ แต่ถามว่าความหนึบมือในการจับนะสัมผัสเป็นยังไงก็ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลื่นครับ ลื่นพลาสติกเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลื่นหลุดมือได้นะฮะน้ำหนักอาจจะหนักไปทางใบมีดด้านหน้า เพราะว่าตัวด้ามมาเป็นพลาสติกเนาะฮะ นี่ก็ การจับหรือการใช้แรงในการ อะไรเงี้ยมันมันจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบอกไอ้ตัวข้างหลังนี่ไม่ค่อยดี ลื่นลื่นลื่น การล็อกนิ้วอ่ะ ก็ค่อนข้างจะต่ำหน่อยนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัว ใบมีดครับ วัสดุเหล็กทำใบมีดนี่คือดีนะครับ ดีมากเลยล่ะอ่าเกรดดีนะครับ ดูนะฮะ ฮะสวยครับ นะครับนะ เป็น นะครับ วัสดุอะไรไม่รู้นะครับไชน่าหนึ่งหกศูนย์ห้าอะไรเนี่ยเออเอาเรามาดูการสบกันดีกว่า การสบกันทำได้ดีมากนะครับ การสบกันการล็อกเนี่ยทำได้ดีมากคือเข้าเต็มหน้ากลางเลยนะฮะนะตรงนี้นะครับ การล็อกตรงนี้ครับทำได้ดีมากครับ เข้าเต็มหน้ากลางเลยฮะ ครับ โอเคครับ ก็ เหมาะจะ เอาไว้พกพานะครับเบาเพราะมันเบามันเบาเนาะมันเบาแล้วมันก็ แนบอยู่ค่อนข้างจะแนบนะครับ แนบแนบชิดนะฮะแนบชิดไม่เกะกะนะครับไม่ไม่เกะกะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความลื่นนะฮะความลื่นความอะไรที่ไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่นะครับนะฮะ ครับประมาณนี้ครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาครับผมก็จะหามีดพับอะไรแปลกๆสวยๆทรงดีๆที่ถูกใจมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะฮะ ก็ประมาณนั้นครับ Shopee Lazada ครับ ตามหากันได้ครับ ขอบคุณครับ Kershaw นะครับ Kershaw ด้ามพลาสติกอันนี้ เดี๋ยวต้องไปตั้งชื่อก่อนไม่รู้เรียกอะไร